ทุกคนครับคือนั่งหายร้อนแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดพนัญเชิงนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ ทุกคนไปกันดีกว่าเดี๋ยวก็พาเดินดูบรรยากาศนะครับ ภายในวัดครับทุกคนไปครับ คือบรรยากาศธรรมชาติมากทุกคนคือมันอยู่ติดแม่น้ำอ่ะทุกคนคือแบบว่า มีน้องนกน้องปลาน้องเต่าด้วยนะทุกคนคือน่ารักมากทุกคน คนดูดิ คือบรรยากาศดีมากเนาะทุกคน ลมเย็นมากทุกคนเรือ ทุกคนเจอเรือไหมเห็นเรือไหมทุกคนไปแล้ว เรือไปแล้วครับ ไปเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับทุกคนแล้วก็จะพาไปดู คือคนมาเยอะมากทุกคน มากมากเลยแหละทุกคน ขนาดอากาศร้อนขนาดนี้ คือคนมาเยอะมากจริงๆนะทุกคน เยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราเดินในร่มดีกว่ามันร้อนทุกคน ไม่ต้องเดินก็ได้ทุกคน เดี๋ยวเดินตามถนนไป เดี๋ยวก็พาดูวิวบรรยากาศ ตรงนี้น่าจะเป็นศาลเจ้านะครับทุกคน คือสวยมากทุกคนดู เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนดีกว่าร้อนมากทุกคน เดี๋ยวมาดูปลากัน ทุกคนดูปลาเยอะมากครับทุกคน